การมีส่วนร่วมของประชาชนในการดูแลประเทศของตนเอง สามารถทำได้ในหลากหลายบทบาท รวมถึงการร่วมเป็นบุคลากรของกองทัพ ในฐานะทหารกองประจำการหรือทหารอาสา ในแต่ละประเทศมีวิธีได้มาซึ่งทหารกองประจำการที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม แล้วแต่บริบท ลักษณะเฉพาะ ความเสี่ยง รวมถึงการประเมินภัยคุกคามที่แต่ละประเทศต้องเผชิญ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน หลายประเทศใช้วิธีการได้มาซึ่งทหารกองประจำการในหลายวิธี ได้แก่ การสมัครใจ เปิดโอกาสให้สมัครเข้ามาเป็นทหาร การบังคับให้ชายทุกคนในประเทศต้องเป็นทหาร การผสมผสานระหว่างสมัครใจและคัดเลือก รวมทั้งทหารรับจ้าง มาดูว่าอะไรเป็นเหตุผลที่แต่ละประเทศเลือกใช้ระบบการเกณฑ์ทหารที่แตกต่างกัน ที่ตั้งของประเทศมีความปลอดภัย ถ้าอยู่ในชัยภูมิที่ดีก็ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารมาก จำนวนประชากร คนยิ่งน้อย โอกาสที่จะใช้ระบบการเกณฑ์ก็จะสูงขึ้น ภัยคุกคามที่ประเมินว่าจะมีต่อประเทศตนเอง ถ้าอยู่ในเกณฑ์สูง ก็จำเป็นต้องใช้จำนวนทหารมากตามไปด้วย ทัศนคติของประชาชน ถ้าคนในประเทศชื่นชอบอยากเป็นทหาร ระบบสมัครใจก็จะเป็นทางเลือกที่ดี ข้อมูลจาก World Population Review ปี 2021 และกรณีศึกษาระบบคัดเลือกทหารกองประจำการในต่างประเทศของ SSDRI ระบุว่า จาก 175 ประเทศทั่วโลก มีประเทศที่ใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหาร 85 ประเทศ โดยมี 69 ประเทศใช้ระบบการเรียกเกณฑ์ กว่าครึ่งหนึ่งของโลกให้ความสำคัญกับกฎหมายเกณฑ์ทหาร ซึ่งจะเป็นหลักประกันในด้านความมั่นคงของประเทศ ในการมีจำนวนคนเพียงพอเพื่อรองรับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบ จำนวนของทหารกองประจำการในแต่ละประเทศจะมากหรือน้อย จะต้องสมดุลกับการรักษาระดับเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศ ภายใต้ภารกิจด้านความมั่นคง และอัตราการจัดกำลังของหน่วยทหาร สำหรับทหารกองประจำการในประเทศไทยนั้น กองทัพใช้ระบบผสมผสาน คือเปิดโอกาสให้มีการสมัครใจก่อน ถ้ายังมีจำนวนทหารกองประจำการไม่เพียงพอ ก็จะดำเนินการคัดเลือกเพิ่มเติม ซึ่งถือเป็นระบบที่ได้ผ่านการกลั่นกรองพิจารณาอย่างเหมาะสม และดีที่สุดแล้วสำหรับประเทศไทยในขณะนี้ ด้วยเหตุผลที่สนับสนุนคือ ด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ เรามีชายแดนติดกับ 4 ประเทศเพื่อนบ้าน ความยาวถึง 5,526 กิโลเมตร ทั้งทางบกและทางน้ำ จำเป็นต้องใช้กำลังทหารในการดูแล จำนวนประชากรเพียงแค่ 77 ล้านคน ไทยมีทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าและหลากหลาย ฐานะของประเทศที่ยังมีงบประมาณไม่สูงพอที่จะทุ่มไปกับการสร้างแรงจูงใจด้วยค่าตอบแทนในการเป็นทหาร ในปัจจุบันบางประเทศมีการปรับเปลี่ยนระบบการเกณฑ์ทหาร จากการบังคับเกณฑ์มาเป็นสมัครใจ บางประเทศปรับจากสมัครใจเป็นบังคับเกณฑ์ หรือในอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้การบังคับเป็นทหารทุกคน เนื่องจากจำนวนประชากรโลกลดลง หรือบางประเทศอาจดำรงไว้ในวิธีการผสมผสานลักษณะเดียวกับประเทศไทย เห็นได้ว่าวิธีการเกณฑ์ทหารของไทยแบบผสมผสานมีความเหมาะสม แต่มากกว่าวิธีการก็คือการที่ชายไทยทุกคนได้มีโอกาสทำหน้าที่ หรือมีส่วนร่วมในการดูแลชาติบ้านเมือง เดินหน้าเข้าสู่ระบบการตรวจเลือกทหารอย่างเต็มภาคภูมิ